ครับปิงปอง ซาแนลครับมื้อนี้ครับ รายงานสถานการณ์น้ำครับ น้ำท่วมแล้วพี่น้องเอ้ยหลังจากที่ฝนตกมาเมื่อคืนนี่ครับรถสัญจรไปมาครับพี่น้อง ช่วงตำบลนาสะแบงหมู่ที่แปดครับ อำเภอศรีวิไลจังหวัดบึงกาฬของเฮานะครับหลังจากที่เมื่อคืนนี่ฝนตกมาแห้งครับ เนี่ยฮะแล้วอีกกี่ปิมปิมกับสีเข่าบ้านเพื่อละเด้อพี่น้องนี่ครับ นี่ครับ อืม อันนี้รายงานสถานการณ์เลย น้องกัดแลน <laughs> หาวพ้นดีใจถือกน้ำ หลังจากที่หลายปีน้ำบ่พาดน้ำบ่ลาด สายห่วยสายถนนเนี่ยครับหลายปีจากปีนกเต็น ปีนี้ก็ ผู้คนก็เปลี่ยนวิกฤตเป็นโอกาสพี่น้อง อย่างซุ่มพ่อใหญ่แม่ใหญ่ซุ่ม พี่ๆน้องๆเข้าเจ้าตึกสะดุ้งเดี๋ยวไปเบิ่งกันครับว่าเข้าเจ้าได้บ่ อือสุดครับ น้ำแม่โอ้ย ฝนตกแห้งขนาดห้าเมื่อคืนนี่ เปลี่ยนวิกฤตเป็นโอกาสครับ
มาโดดน้ำนี่นะ
พอไปพี่น้องก็หากินหาอยาก หาอยากหากินเอายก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 ครับยกคุณแม่
ฝาบ่มี
แต่คอนเทนต์นำเด้อมือนี่ ปลาบ่มีบ่หันเดอันเดอันเดอันเด เดถือกแล้วปลาปลาเค็งบ่แม่ ปลาขาวน้อย อืมครับ เป็นตะมวนแท้น้อยเพิ่นว่า
อ้ามันน้ำท่วมดังมากบ่ได้
<laughs> พี่น้อง โอ้ย บรรยากาศบรรยากาศได้มาก ได้ใจว่าเบิ่งสาวสวยยกสะดุ้งคนสวย
ก็สวยกับบ่พอ
ไง คนสวยพ่อละเนาะนะเอายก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 
ของใหญ่ให้เพิ่นเบิ่งนะ
โซ่แน่โซ่แน่
โซ่บ่พอเลย
โอ้ยเนาะ
มันของสะดุ้งแหม
ผู้ใดถือดี
พ่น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 คือดีสองคนพุ่น
มันไปเรื่อยๆครับพี่น้อง
ของน้ำไหล
เปลี่ยนวิกฤตเป็นโอกาสครับ ถึงฝนจะตก แต่เราก็ได้ตึกสะดุ้ง
ไม่ได้ตัดยาง
<laughs> ไม่ได้ตัดไม่ได้กรีดยางแต่ว่าเขาได้ตึกสะดุ้งหาป่าพี่น้องเอ้ยยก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 ไม่ไง
ไปได้สิไปเฮ็ดเฮ็ดงานเนาะคุณหมอนี่เนาะ
วันนี้ไม่ไปทำงานครับลาพักร้อน
บุ้ย
<laughs> พี่น้องบรรยากาศรถสัญจรไปมากครับมีหม่องนี่ครับมันต่ำ ตรงออกจากทางไปนาแสง อืม อู้น้ำลงหน้า
โยมได้ปลาเบือนน้ำ
ยกยกยกครับโอ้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  อู้หูนี่ครับถึกแล้วถึกแล้วพี่น้อง ปลาคอใหญ่ น้องพีกระวังเด้อดาดเปียก
แม่แห้งก็เปียกแล้วลูก
อืม พี่น้องมึงน้ำท่วมถ้าตกลงมาซ้ำกันเมื่อแรงเนี่ยครับพาดถนนสายนี่แบบเป็นระยะยาวเลยครับมือแรงโอ้ไม่ใหญ่ถึงแล้วคุณ เนี่ยฮะ ยกยกยกวิ ชืบ โอ้ เนี่ยฮะป่า ได้ปลาน้อยแบบนี้นะครับ พลิกวิกฤตเป็นโอกาสพี่น้องแต่ว่าวิกฤตดูๆกับบ่ไหวเนาะเข่าแก่แล้วเข่าจะตาย
โอ้ยคันความพ่ออาทิตย์จะตาย
เนี่ยพี่น้องครับปลาเพิ่นได้ อืมนี่แต่ปลาขาว ปลาขาวปลาเข็ง โอเค ครับ รถสัญจรไปมากก็จะค่อยๆเด้อพ่อใหญ่เด้อค่อยๆเด้อ โอ้ ท่วมถนนในรอบจักปีนี่ ห้าหกปี
แค่ปกติดังมาก
เนี่ยฮะ แม่ใหญ่บันทึกดีปลา สะดุ้งจักเส้นนี่แม่
โอ้ยสะดุ้งย่ายแดง
สองเส้นเส้นเคือง อู้ผุนแม่ใหญ่พวกละพุ่นน่ะ มาเดือมาด่างนี่มาด่างนี่ <laughs> เอามวนๆยาวๆไปน้ำกันพี่น้อง ได้คอนเทนต์พร้อมเด้ <laughs> อืม ยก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 อุ้ยปุ่นปุ่นปลา ครับ อืม หาอยู่หากินลีหันไม่ใหญ่น้ำท่วมไฟป่าดอก ลีน้ำลวด
หน้าบกแล้ว
น้ำบกแล้ว
เลี้ยงปลาปล่อยไปหมดแล้ว
<laughs>
ปลาปล่อย
อืม
มันให้หน้ามันบ่มีให้ซื้อ ป่าเขามันมี
นี่ครับบรรยากาศฮะ รถสัญจรไปมากกันลำบากในจักหน่อยครับแต่ว่ามีช่วงหน่อยๆนะฮะมาถึง น่าจะประมาณช่วงสองร้อยเมตรได้ครับ นะครับ
บอกโทรศัพท์เด้อ เกียบมันเป็นปัญหา
พี่น้องโอ้ปลาขาว นะฮะ
สะดุ้งกับข้าว
ลูกน้องเจไม่คือห่าวแถวพูน่ะ แลนดงดง <laughs> ห่าวคือคนนี่บอกคนกะห่าว เนี่ยครับป่าออนซ่อนน้ำ อันนี้ทุงนี่เออกำลังกำลังเป็นตัวงามๆเลยพี่น้องกำลัง รุ่นที่แบบว่า รุ่นแบบบ่ต้องคั่ว <laughs> เอาลงไห้เลย <laughs>
บางหันบางแต่เช้านะ
อะไรก่อนแม่
บางหกโมง
อืม
น้ำแม่น้ำนา
เกือบซ้ำนกเต่นผู้เดียวนี่เนาะแม่เนาะ
เออ จะซ้ำกูเลย
แม่นครับ
ลดลดลงก่อนนี่ ลูกเปิดมันเที่ยงหัวเข่าเขาปิดยาง
นกนกเต่นหลายกว่านี่
แม่
ฮะ อืมยกโอ้เด่นแล้วเด่นแล้วโอ้
เดี๋ยวจะเดียวเหมือน
โอ้ตัวเดียวคือเต้นแห้งเลย เออนี่ตัวหนึ่งครับ
ตัวเดียวที่แห้งแท้หมาเห็นหมาเห่าบ่
อืม <laughs>
ก็หาวคือคนล่ะเห็นน้ำหลาย
พี่น้องเอ้ยพุ่นนะฮะเบิ่งรถเรือที่ผ่านไปผ่านมาก็ได้ ลำบากค่อยๆเนี่ยเด้อครับเด้อ
อันท่วมพ่ออาทิตย์นึงตายเลยเขาอยู่
ตายนะฮะมันเข่าแก่เนาะ แต่ว่าบ้านเฮาท่วมบ่หลายดอกท่วมมือสองมือก็ลง น้ำรอการระบาย นะครับ โอ้รถใหญ่มาระวังเด้อระวังเด้อรถใหญ่ <laughs> ค่อยๆเด้อครับเด้อ เอายกยกรถไล่ป่าให้แล้ว ตะวี โอ้พุ่น เออถือกดีแท้สวี ครับพี่น้องพื้นที่ตำบลนาสะแบงหมู่ที่แปดครับ ตอนนี้ น้ำกำลังไหลผ่านถนนครับตรงหน้าทั้งนอกพุ่นกัดกำลังขึ้นครับน้ำ อืม อันนี้อิทธิพลจากย่างีบ่นี่ฮะอิทธิพลจากย่างีเด้เนาะพี่น้องเนาะ เดือดร้อนกันไปตามๆกัน อืม ครับโอเคพี่น้องครับเมื่อนี้พอกันแต่เพียงเท่านี้เดี๋ยวคลิปใหม่พอกันใหม่เนาะพี่น้องเนาะที่รายงานสถานการณ์ ไอ้เบื้องอีกในระดับต่อไปนะครับสวัสดีครับ